เป็นประโยชน์ครับ อ้าวกรรมสกตาปัญญา10 ข้อโดยสรุปนะฮะ ทั้งหมดนี้เรื่องของการบูชาแสดงความเคารพการบวงสรวงก็เป็นการบูชา นะเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม เรื่องโลกนี้โลกหน้าก็คือเรื่องของขันธ์ห้านั่นแหละครับนะ โลกนี้มีเพราะขันธ์ห้ามันมีโลกหน้ามีเพราะขันธ์ห้ามันมี ขันธ์ห้านี่ยังต้องเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จักจบ ขันธ์นี้หมดไปมีขันธ์ใหม่ต่อนะฮะใครทำไว้แล้วครับขันธ์ใหม่ เราเนี่ยแหละทำไปเอง ทำบุญก็คือสร้างขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญเอาไว้ ทำบาปก็คือสร้างขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปเอาไว้ นะขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญมีขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปมีอันนี้ก็เป็นหลักที่อยากจะฝากให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ เอาละ ได้อ่านว่าพอแล้วมั้งนะ ตรงนี้ก็จะแตกกันไปเรื่อยๆแต่ก็ทบทวนให้เราได้เข้าใจเรื่องของกรรมนะ ตกลง เราก็ได้ความรู้ความเข้าใจ จากการทบทวนนะ เบื่อไหมครับทบทวนเนี่ย ถ้าจะข้ามไปซะเลยก็ เดียลอยไปตามน้ำหมด ตอนนี้ก็จึงกลับมานะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเราท่านทั้งหลายกัน เรื่องของความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้อง
ได้เวลาที่เราจะได้ สร้างมหากุศลเป็นมหาทาน โดยการสวด พุทธคุณ 9 จบหลังจากกล่าวทำนมัสการแล้ว ก็เป็นครั้งที่ 8 แล้วนะ ขอเชิญหนูแสงระวีเป็นพิธีกรต่อครับ
กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดร.สัญชัย พรหมฤาษีประธานองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวและผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติธรรมะสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวและอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านค่ะ พิธีการสวดพุทธคุณ 9 จบในวันนี้ ท่านอาจารย์ดร.สัญชัย พรหมฤาษีได้มอบหมายให้คุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์กรรมการชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะหมายเลข 10เป็นประธานขึ้นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
<coughs>
น้อมจิตระลึกถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นพระอรหัง ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง ทรงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่พึ่งอันเอกของโลก ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอภิวาท สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น น้อมจิตระลึกถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คืออริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการ12 เป็นธรรมะอันควรน้อมนำมาปฏิบัติ เพราะสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ถึงซึ่งสันติสุขได้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น น้อมจิตระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญอันเอกของโลก เป็นศาสนทายาทสืบต่อพระพุทธศาสนามาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่นั้น ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอบูชาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอบูชาพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปจะเป็นการเจริญพุทธคุณ 9 จบค่ะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
ติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติพาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยทิตสัพปลาติงโคลัมปนาลวกมัคขมาทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาชวรังอติมัตตภูตังทาวะคิจักกรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขักขมติหัตถสุทารุณันตังเมวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง
อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินจายทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิตทิพุชเคนะสุทัตทหัตถังพรหมังวิสุทธิโชติเมธิภากาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายานะโรสปัญโย มหาการุ
ณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเถ
ปทักขิเน สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวั ฑโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชย